มาแล้วครับผมสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ติดตามผมอยู่ด้วยนะครับนะครับวันนี้นะครับกับตัวรถยนต์นะครับเจ้า Wildtrak นะครับ Next Gen Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้แต่งหล่อๆนะครับกับผมไปเมืองพลนะครับแต่งแบบไหนหล่อๆแบบไหนนะครับเรามาชมกันได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับรถคันนี้เป็นสี standard ของเขาก็คือสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับถ้าเป็นตัว Ranger ถ้าเป็นสีพิเศษนะครับอย่างเช่นสีขาวมุกนะครับจะเพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีดำสีบลอนด์นะครับสีเทาดำนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับอ่านะครับมาเลยนะครับอันดับแรกนะครับหล่อๆตัวตัวรถของเขานะครับก็ถือว่าเป็นมีความที่ทันสมัยแล้วก็ตัวยกสูงอยู่แล้วนะครับผมเป็นรุ่นยกสูงมาตรฐานนะฮะ นี่เลยนะครับผมกลัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นมากับล้ออัลลอยนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบนะฮะ ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับผม เขาเขาเป็นตอนนี้ผมมองว่านะครับลายนี้ก็ค่อนข้างที่จะยอดฮิตเหมือนกันนะครับเป็นลายเกือกม้าตัดด้วยนะครับสีแดงนะครับอ่านะครับมากับยางนะครับยางมอนสเตอร์นะครับยางมอนสเตอร์นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะครับอ่านะครับใส่มาหล่อๆนะครับตัวนี้ไม่ต้องอ่าเพิ่มเติมอะไรนะครับไม่ต้องไปยกรถนะครับห้าเพื่อค่าอะไรต่างๆที่มันจะไม่เสถียรนะครับต่อการ ระบบเครื่องยนต์ต่างๆระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับเราก็ไม่ต้องไปยกเลยนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับเอาขอบยี่สิบใส่ยางขอบยี่สิบไปเลยนะครับตัดกับตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ลายสายฟ้านะฮะสติกเกอร์ลายสายฟ้าคำว่า Ranger นะครับซึ่งคุณลูกค้าบอกว่าขอเป็นฟอนต์นะครับฟอนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับดูแบบดุๆนิดนึงนะฮะก็จะเสริมหล่อเข้าไปนะครับสำหรับแฟนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆและก็นะครับหรือนะครับสำหรับใครท่านไหนที่อยากจะออกรถในช่วงนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเซลไฟเมืองพลนะครับเรามาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับผม สำหรับด้านหน้าของเรานะฮะ นี่เลยนะครับดูดุดันนะครับ กับคำว่า Ford F O R D ตัวใหญ่ๆนะครับอ่าเป็นกระจังหน้ามาแล้วนะครับกระจังหน้าใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ ตัดกับตัวรถนะครับก็จะมีไฟให้สามดวงนะฮะเป็นไฟสีส้มสามดวงนะฮะอ่าแล้วก็คำว่า Ford นะครับกระจังหน้าตัวนี้ผมว่ามันเข้ากับตัวรถนะครับทำให้ดูบึกบึนแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะฮะเท่าที่มองมองรวมๆดูนะครับในส่วนของ Accessory ตัวนี้นะครับระบบต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยนี่เขาจัดเต็มแน่นอนนะครับในรุ่น Wildtrak นะครับอ่าสำหรับแฟนๆหรือ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะได้ เป็นเจ้าของนะครับสำหรับตัว Next Gen Ranger นะครับตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับเช้งใหม่หมดเลยนะฮะสนใจนะครับวันนี้ Ford ทีค่าเจริญกับผมเซลไปเมืองโพนนะฮะที่ปรึกษาการขายที่จะมาคอยดูแลนะครับทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนยื่นเอกสารต่างๆนะครับหรือท่านไหนที่อยากจะสอบถามปรึกษานะครับในเรื่องของการออกรถก็สามารถติดต่อผมได้เลยทุกวันและเวลานะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ดนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็จะมีคุณลูกค้ามารับตัวนะครับไปดูแลแล้วนะครับเดี๋ยวต้องขอบคุณคุณยาลินดานะครับและก็ครอบครัวยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฟอร์ดกับผมไปเมืองพลนะครับ